สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวกระเป๋าครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่ฮิตกันเลย กระเป๋าแบบมือถือนะครับผมสามารถ ใส่มือถือนะครับ ใส่มือถือได้ แล้วก็ใส่พวก นามบัตร เอ ที เอ็ม บัตรประชาชน ใส่แบงค์ใส่เหรียญ ก็วัสดุก็ดีนะครับผม เป็น material ดี ตัวนี้เป็นหนัง พี ยู สกรีนมาสวย มีหลายลายนะครับ ผมเดี๋ยวผมถ่าย ถ่ายรูปเป็นภาพนิ่งลายให้ดูอีกทีนะครับผม อ่า ก็สะดวกในการพกพานะครับ ขนาดกระทัดรัด มี มี มีหลายไซส์นะครับ ไซส์ M ไซส์ L แต่ละมือถือแต่ละรุ่นก็ทักเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมเช็คให้ว่าใส่ครับสำหรับไซส์ไหนได้ iPhone ห้า ลงไปก็จะเป็นไซส์ ไซส์ ไซส์ M นะครับ iPhone หก Plus หรือว่า Samsung แกนใหญ่ๆก็เป็นไซส์ L นะครับผม มี สีสันสวยงามหนังเป็นหนัง พี ยู นะครับ คือเลอะก็เอาผ้าชุบน้ำเช็ดออกได้ครับ ไม่ ไม่สกปรกง่ายนะครับผมครับ ราคาก็ย่อมเยานะครับ ดีกว่าเราไปซื้อกระเป๋าธรรมดากระเป๋าตังค์ใส่ได้เฉพาะตังค์กับในอันนี้สามารถเก็บโทรศัพท์ได้ ไม่ต้องไปใส่คงใส่เคสให้มันดูวุ่นวาย ก็กลับมาคลิกได้รูดรับสไลด์ได้นะครับผม นะครับ ดูอินเทนมีสายสะพายห้อยได้นะครับ ถือน่ารักฟุ้งฟิ้งกำลังฮิตในช่วงนี้ เดี๋ยวยังไง สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับผม ขอบพระคุณมากครับ